หวัดดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ต้าวเบิร์ดตื่นแต่เช้า ห่าแดกดาก ต้าวเบิร์ดตื่นแต่เช้า แม่นุ่ยก็ลุยแต่เช้า จานบูดก็ลุยแต่เช้าคือกัน
มาแต่เช้าครับ
ห่าแดกดาก บันเทิงศิลป์พัฒนา แม่บาดนี่ อันนี้แหละสิแซ่บ
ไม่ต้องห่วงครับ นี่คืออัน
สิตำบ่
แม่นครับ ตำร่วมกันครับ สามกษัตริย์
ว่าให้ข้อยกินนำแหน่เด้อ
กินได้ครับ
ให้กินนำแหน่เด้อ นี่บาดนี่พี่น้องครับ อ้าว เมฆ สบายดีวะ
สบายดีครับ
เมฆวะนี่
บ่ไปเบิ่งพระเอกใหญ่เจ้าเนี่ย บ่แม่นแข็งขาซุ่มหรอบ่ ฮะ
มารยาทดีเป็นตาให้เงินเด้อ
พระเอกใหญ่เจ้าบ่แม่นแข็งขาซุ่มหรอบ่
บ่มีแบงค์ 20
เดี๋ยวละแบงค์เดียวนั่นก็ได้
แบงค์เดียวนั่นก็ได้ครับ
สนับสนุนอาหารเย็น
เออ บ่ได้พ้อกัน
จานเบิดเนาะ
เมื่อวานก็เห็นนั่งกินข้าวผู้เดียววานเนี่ย
ไผ
นั่งกินข้าวอยู่ร้านน่ะ ใส่เสื้อเหลืองๆ เมื่อวาน
เจ้าคือบ่แวะ
พาจันหลีไป
อ๋อ เจ้าไปถ่ายอัน ข้อยเห็นอยู่คลิป เจ้าไปถ่ายคลิป
จริงๆ ไปธุระบ่ บ่ได้ตั้งใจไปถ่ายคลิป สิไปซื้อฮาวตากผ้า ฮาวสีเขียวหน่อยๆ ล่ะ มาใส่ผ้าหั่น
นั่นในห้องเจ้าได้เนาะ
แม่น
ไปซื้อไส
นี่ร้านทุกอย่าง 20 นี่ อ๋อ 130 บาท
แต่ว่าอันพี่น้องเบิ่งดีๆ มื้อวานคลิปน้ำท่วม
ก็เลยไปเบิ่ง ตกใจซั่นดอก ห้วย อีหยังซั่นดอก เต็มมาเฮือนป๋าอำนาจหนึ่ง ว่ามันย้านแม่นเพิ่นนั่นออกจากเฮือนบ่ได้ ป๋าอำนาจ
เออ
ย้านเพิ่นออกจากเฮือนบ่ได้ ย้านเพิ่นคิดฮอดลูกน้องซั่นดอก ก็เลยแวะไปเบิ่ง บัดนี้มาเมื่อวานก็บ่มาหาอันทีมงานในบัดนี้เพิ่นน่ะ มาเมื่อวานก็ลอย ลอย
มื้อคืนหมานตัว
เออ เพิ่นย้อนเพิ่นหมานนั่นล่ะ
เดี๋ยวมื้อจัดให้เราจัดการมื้อ
ย้อนเพิ่นหมานแล้วเพิ่นบ่มาใกล้ทีมงานเลยมื้อคืนเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้หนุ่ยเว้าพื้นอยู่
จัดการ โอ้ บ่คิดอยากกินหยังบุ
นี่ล่ะกินกันนี่
แล้วกินนี่แล้ว
เพิ่นสิบูดบ้านได้เด้นี่
บ่ อย่าว่า
น้ำท่วมบ้านแพง
บูดแล้วว่าแล้วบ้านได้ แต่ว่าเขาถามว่า
โลจักบาท
เงินทอนจักบาทละทอน 40 เพิ่นว่า
โอ้ย ห่าแดกดาก มากินนำกันเด้อพี่น้องครับ แต่ว่าบรรยากาศดีอยู่นี่
รออันนี้จะข้าวกัน มันปลาตัวใหญ่ ทานกับเปียกฝน
ตำแล้วบ่นี่ ตำแล้วบ่
ยังครับ ยัง ปลาสุกครับ
อืม
มันพุดอยู่ตอนนี้
แม่นครับ กำลังพุดครับอยู่ตอนนี้
ห้องแรกของใครเหรอ
นี่ค่อยเมฆกับพวกคนน้อยล่ะ ของมาเก็บเอานี่ ถ้าได้เก็บของเก็บหยังยามมานอนนั่นนอนนี่นะยาม
เพื่อน้อง ความมน มีความวุ่นวน
ว่าบ่ไปเบิ่งพระเอกใหญ่เจ้าแหน่บ่แข็งตายคาคอกหรอบ่
บ่แข็งดอก
บ่เห็นเลย
ยำเอื้องอยู่
โอ้
ยำเอื้องอยู่
บ่เห็นเลยนะ
บ่
หลายมื้อมานี่
ตั้งแต่เพิ่นเป็นพระเอกนี่เพิ่น
แม่น
เดี๋ยว เดี๋ยว พ่อแหลมลูกเจ้านอนบ่ โอ้ หายใจบ่ล่ะ
เน่าแล้วแหม
เน่าแล้ว เอิ้นลาวมันก็น่าเทื่อลาวอันยังหายใจบ่ บ่แม่นกลนสูดๆ อยู่บ่จัก เต็ม สบายดีไหม โอ้ ทำอะไร ดูทีวี
ดูคลิป
เออ โอเค โอเค ยังอยู่อยู่ ยังอยู่อยู่
ยังไม่ตายครับ
ยังไม่ตาย จารย์บูด ไอ้บูด ไกลบ้าน ไปดูแกหน่อยว่าแกหายใจหรือเปล่าพะนะ ยัง ตอบให้หน่อย ตอบหน่อย ตายยัง
ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตาย
โอ้ ยังไม่ตาย
ยังอยู่ยาว
ฮะ
ยังอยู่ยาว
อยู่ยาว แม่ สุดยอด สุดยอด กินกาแฟหรือยัง
กินแล้วครับ
โอ้ เอา โอเค โอเค ไก่ อยู่ยาว ยังไม่ตายพะนะ ยังหายใจอยู่ เว้าได้อยู่ เชฟบูดนะครับ เชฟกระทะเหล็กนะครับ พี่น้อง สุดยอด
อาจารย์ ตื่นแล้วแต่พระเอกไงนะ
บ่ตายพะนะ
โอ้ ครับ
ยังอยู่ อยู่ยาวแล้ววะ ตำบักถั่วนะครับมัน เช้านี้ตำถั่วปิ้งปลาดุก แม่ เข้ากันขนาดเลย จารย์บูด
ครับ สุดยอดเนาะ โอเค
มื้อนี้ซ้อมบ่มื้อนี้
บ่ฮู้แล้ว พอดีจังหวะครับ รอทีมงานอยู่
มื้อวานอัน
ครับ
คือมิดจิ เพราะอาจารย์เตยบ่อยู่มื้อวาน
เต้ไปยังครับ
คือว่าอันเจ็บคิงพะนะ
โอ้
มี คือเฮ็ดอันยาวแท้ เดี๋ยว อาจารย์
<laughs>
โอ้ ตำแล้วมันกระแหลกเนาะ
แม่นครับ
สุดยอดพี่น้อง เอา เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องครับ ยกครกไปแล้ว
กดมาแล้ว มา
นี่ คือว่าปรุงอยู่พุ่นคือสิมั่นใจแท้
เรามั่นใจแล้ว
คือสิมั่นใจแท้ปรุงเท่าเดียวเนี่ย
แมน
โอ้ย
ตัดคลิป
บักถั่วแบบว่าใส่เป็นหน่วยเลยได้แล้วก็ตำเอา มีสีสันใส่ได้เลยอาจารย์บุตร
ครับ
นั่นละเออนี่นะ คือบ่สอดขวดขวดขวดแน่
บ่ครับบ่มัก
โอ้สูตรแบบนี้เลย
ปลาร้าปลาร้าหน่อยก่อนเนาะ
ฮะ
พอปลาร้าปะ
แม่นบ่พอบ่พอปลาแดกเด้ บักถั่วนี่ใส่แบบเป็นหน่วยเลยเด้ แล้วมาตำเอาพุ่นยาวว่าซั่น
นี่แหละครับเขาเป็นสูตรครับ
สูตรไผสูตรมันแล้วอ่ะ
แม่นนะครับ
คันบ่อยากกินก็เมื่อแล้วว่ะ อุ้ย
สิกินก็บ่กินดิ
อืม จะกินหรือบ่กินน่ะ ครับทางนั้นก็ปิ้งปลา เล็งว่ามันสุกหรือบ่สุก
อืม
ไปแล้วไปแล้ว
ตำรวจไปกินแท้นะ สุกบ่สุกนั่นอีกเรื่องหนึง
อืม
สุกบ่ล่ะไกล
สุก
สุกบ่สุกแท้ล่ะมันฮอด
เข้มบ่จักคือ
ครับบ่ต้องซิมเลยครับ
เออ
จานเบิด
ครับ
เอามีเข้มถูกแล้วก็
โอ้ยนี่นัวแน่นอนนี่หน้าตาแบบเนี้ย
นัวแน่นอน นัวแบบเลิกเลยนะ
ทานได้เลยเนี่ย เอา
บ่ต้องซีมแล้ว
เปิดได้อะเทนตำเชื่อม เอาฮ้อนๆเลย
แล้วเดี๋ยวมันบ่นี่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ซีมนะครับไม่ชิมนะครับ
บ่ซิมครับบ่ซิมบ่ซิม
นี่ครับ มันคือมันใจเหรอ
มั่นใจอยู่แล้ว จัดไป
แสดงจานเอาวิเศษวะ
เส้นถาติ
เออทัด
ขาดกระเจียวใส่ปลา
ใส่ปลานั่นใส่ถ้วยนะลูกนั่นตำถ้วยนั่น
ทำสิก็ได้
บ่คือดอก
บ่คือแล้วว่ะแม่นของเรากินพวกตำนี่กินใส่ถ้วยบ่แซ่บเดะ มันได้ลงไปกินนะนะ
ตอนนี้เราต้องใส่ไถไง
โอ้มันแจ๋วแล้ว เจ้าทักมา
บ่ได้ซิมนี่กันนะครับ
ฮะ
วัด
หากันบ้านไป
มาเรียบร้อยแล้วครับ
อันดับแรกเด้อ ข้อยสิซีมโอ้โอ้โอ้
ครับ ซิมไหมครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ช่องเก้าเบิร์ดครับทุกคน
จาง
โอ้ย
จาง
แซ่บ
คนน่ะ
บอกได้คำเดียวเลยว่าแซ่บ
เดี๋ยวเอาใส่ได้มาครับโอเซ
เกือบเลิกเด้
ฝีมือ
จานเบิด คักของเราอีหลี
พ้องเอียงมาเสียนใหญ่จ่ายมันแท้
ทานข้าว
เป็นตอนเป็นตอนเลย
เกือบเลิก เกือบเลิก
เกือบเลิก
แต่ว่าแซ่บ
แสดงว่า
กินกับข้าวพอดี
นี่นะครับผู้เฒ่าก็จะว่าความแสบยุกไก่แปรเข้มหมดละ
โอ้
ของแสบยุกแปรเข้มหมดละ
มาจังซั่นบ่
กินกับข้าวพอดี แซ่บของเราอยู่ เนาะสุดยอดเลย
ว่าจัน
จันบุตร
มาเลยเขาได้ตองเอาหนู
สุดยอดสุดยอด
ทานข้าวทานข้าว
อ้าว
ผู้ใดเนี่ย
หัวหน้าน้อยตัวเนี่ย
หัวหน้าน้อย
แมนครับ
โอ้
ตำแหน่งหัวหน้าน้อยครับ
ผู้นี้แหละไม่ผิดไผ
โอ้ขออนุญาตบาดแผลครับ
เป็นไง
ขออนุญาตบาดแผลครับผม
เอาอันผู้ใดใส่นั่นเอาไปอีกโอ้ย
เจไล่เจไล่
เจ๊ได้สองคนบ่
โอ้
มาทานข้าว
บ่เข้มเนื้อกับหุ้ง
บ่
พอดียังไงล่ะ แซ่บของเรา
ของท่านจิ้มต่ำจิ้มปลาซื้อ
โอ้ ยเนาะ
หางผิด
อืม
โครงการเขาอันนั้นก็คือจบไปเรื่อยว่าซั่นเถาะโครงการสะพานเขา
บ่ทันจบมีธุระอีบ้านอยู่
บ่
สุกแล้วไก่สุกแล้ว
โอ้ย
ไก่อะไรอยู่
ปลาสุกแล้ว
อืม
ไก่ปิ้งปลา
เอา
ไก่แล้วไก่สุก
อืม
กินไก่
ปิ้งไก่
โอ้หลากหลายขนาดวะหัวหน้าน้อยคือมือเนี่ยวะ
เป็น
ดีได้ดี
เป็นจังบุญเด้อหัวหน้าหน่อยมากินข้าวนำ
ขออนุญาตบาดแผลด้วยครับผมขออนุญาตบาดแผล
เอาไปซ้อนเนี่ยเดี๋ยวนี้หือมันเอาไปได้ล่ะ
ขออนุญาตบาดแผลด้วยครับ
มวยปะเนี่ย
ไทยกับไทยซ้อครับพูด
โอ้ยเนาะ
แต่ว่า
ควนกรุบเลย
น้ำไม้กันก่อนครับ
เดี๋ยวเพิ่นไปน้องไม้นี่เพิ่นไปเห็นป่าซ้อน้ำไหม
เอากิน กินแล้วนี่
ไก่ไก่ไก่ไอ้ไก่มามาป่าสุกแล้วบ้านกินไก่
นั่งเลยแล้ว
โอ้ยมันพอดีพอว่าเขาเป็นยังหมุนยังคุณอยู่นี่
โชคแล้ว โชคมันเหรอ
มันธรรมดาเนาะในกินกับจีได้ยินเนาะ
อืม
เอาตัว
เขาพ่อนี่
คือว่าท่าน
ลงทุนได้ไหม
บ่
พุด โต๊ะโต๊ะหักเด้อแม่
เดี๋ยวโฟมมาเก็บความทำความสะอาดอยู่
แมน
ผู้ใดถิ่มลงมานี่มึง
บ่เห็น
เจอ
ว่าไปว่าไป
เจอแพ้อะ
อยู่ไงอ่ะ
เต่าไก่
โอ้ชิมมาเดือน
ฮะ
ชิมมา
พอดีอยู่ ฝากกิน
โอ้บัดนี้แค่เจ้าตัวเอ็นเอ็นเอ็นแต่เมื่อเช้าเนี่ย
บ่ได้แอนเนี่ยบืน
บ่
บืนขันแอนแห้งกว่านั้น
แม่นบ่
แม่นว่าก็สิบืนนี่คอยไปพ่อปลาบืนก็เลยบืน
บ่
ไม่เข้าใจว่านี่กี่ได้เข้าใจว่านี่
ธรรมดาเพิ่นผิวขนาดคู่มือนี่
สมองเทียมสมองเทียม
โหแต่ว่าเราคนรอเท่านั้น
เอ้าปิ้งไก่เอาปิ้งปลาไหมกินมื้อนี้ได้ไปกินมื้ออื่น อันนี้ราคาว่าบางที
สุกจังปิ่งไหมเนาะ ที่เหลือแต่คอมันแต่คอมันเป็นไงวะ
มึงเคยกินแต่ข้อมัน
โอ้ยอย่าวางฉันไม่กี่จ่อมาเลยนะ
มาลงไปมา
มันไก่ปิ้งปลา เนี่ยเป็นย่างไก่นะครับย่างปลา
เคยเห็นบอกไก่ปิ้งปลา
สุดยอดสุดยอด
เอาจานไม่ยัง
โอ้ยขนาดเลยวะ
ปะทูปะทู
บุฟเฟ่ต์เลยละห้อง
อาจารย์เคยเห็นกล้วยนอนน้ำบ่
อันนี้ก็
ครับกล้วยนอนเขกสูงเคยเห็นบ่ ไอ้ไม่นั่งเดียว
ห่วยห่วย คือลันวะ
มันจะกินน้ำมันปลามันกินอันเย็นอันเย็นก้อนปะ
เขาเอิ้นร้านมันคุ้งขันขันแม่ร้านพัวลงหรือไม่ร้านมันคุ้งเนี่ย
แฟนเก่าแฟนเก่ามันผุมัน
อันทั้งหลังอัน หลังอีปูมันเป็นเถียงนาบ่ อยู่สะพานมันแพงมัน หลังศาลน่ะ มันเป็นทุ่งนาบ่หรือเป็นป่าจื้อ
เป็นคลองน้ำแล้ว
มันจะเป็นห้วยนะ
มันบ่อยู่หั่น
อยู่ปูอยู่ข้างห้วย
เออ
อันนี้ปูห้วยไรนี่มันกองห้วยไรดิ
โอ้
เราซื้อเราปูหอยได้แต่
บ่
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
เราเลี้ยงปู สมรักษาบ้านไปทางนี้เราบีบแต่